นี่เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่แชมป์โลกจากเกาหลีอย่าง AHQ นะโดนทีมไทยตบยับนะในเกมนี้เฟิร์สวันได้หยิบฮีโร่ตัวโกงคู่ใจของเขาลงไปแข่งนะเรียกได้ว่าเป็นการพ่ายแพ้อีกหนึ่งเกมของทีม AHQ นะทีมที่เพิ่งได้แชมป์โลกมาหมาดๆแต่มาโดนทีมไทยตบยับแบบนี้ไม่รู้ว่าเฟิร์สวันเขาเดินเกมยังไงทำไมถึงสามารถตบแชมป์โลกได้ยับขนาดนี้เดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันเลย
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
และในตอนนี้เจแจ็ค เกือบโดนสัตว์เก็บ
โอ้
ท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ
อุ้ยไม่ไรเลยเหรอ โอ้ยหงายทีตกใจเลยครับผมเจอลิกเตอร์งัดเข้าไป
แล้วยังดื้อไม่กลับด้วยนะเจแจ๊คฮะเดินมาส่องป่าของทางศัตรูต่อจะ invade ให้ได้ฮะแล้วรัชจะเก็บ
โอ้โห
creep เล็กจากอัลฟาเรสไปและทำได้สำเร็จด้วยฮะกด punish ทิ้งไปได้
ปอแปะปอแปะโอ้เดินหลบกระสุนกันไปครับเรียบร้อยฮะ
แต่ว่า First One นะครับมีการขึ้นมา invade เหมือนกันได้ buff แดงมาหรือเปล่า
แล้วก็อย่าลืมว่าสามารถรับ skin ฟรีจาก Nimo TV ได้นะสามารถไปดูในช่องทาง Nimo TV ได้เพื่อรับของฟรีกันนะครับ
มาดูกันเยอะๆนะ
อย่าลืม
What's up baby
เยโก้ พรุ่งนี้
yeah
มีแจก skin legend ฟรี
Woo
สำหรับคนที่มางานเท่านั้น
มานะมานะมาเจอกันเจอกัน
มา นะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ Garena RoV ประเทศไทยนะครับ
ทำไมเราต้องซึมเสียงเหมือนอ่านสปอตด้วยฮะ
ไม่ต้องพูดอะไรขนาดนั้นก็ได้นะมาดูในเกมดีกว่านะครับ
<laughs>
คุณมาแกล้งผมนะฮะ
ก็อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้มีการบุกป่าของ First One เกิดขึ้นแย่ง buff แดงของ AHQ ไปได้แต่แบทแมนของราชไม่ได้ buff แดงเพราะว่ามี เต๋าเข้าไปเก็บ buff แดงให้กับทีมเขาก่อน
ครับผม
ก็เป็นการเล่นเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ AHQ เสียเปรียบนิดนึงครับ Alpha Red ได้เปรียบอยู่ตอนนี้
แต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงต้นเกมนะครับผม
มันเล็กน้อยมากฮะแต่ว่าแน่นอนแหละไม่มี
ใช่
buff แดงก็ทำให้การ gank ยากขึ้นฮะแบทแมน
มันก็เป็นหัวใจเหมือนกันนะเพราะว่าแบทแมนช่วงแรกถ้าเกิดว่าได้ความได้เปรียบคือมัน snowball ง่ายอยู่ นะครับและนี่ฮะเล่นเกมไวครับผมมาถล่มเลนเชเซอร์ครับคุณเยโก้ครับ
เอลสูฮะยิงป้อมอย่างไหวเลยฮะ
ใช่ครับและ ASQ มาแล้วครับเจแจ็คกับฮักครับผมด้านหลังลัสตามมาจับเคเจก่อนต้องเสีย flicker ไปด้านซ้ายเอ็นทีตามมาเติมมังกรเกิดแล้วนะครับในขณะนี้
อย่าลืมนะตรงนี้ชาโดว์ยังไม่ได้วิ่งตามลงมาฮะแต่ว่าซันอยู่ใกล้มากตรงนี้จะเป็น5-4
ครับผมโอเคครับและรัชครับหายตัวมารอก่อนครับแต่เหมือนว่า เขาก็น่าจะรู้ตัวนะ
ต้องลากออกให้ได้ฮะอัลฟาเรสถ้าเกิดมังกร
โอ้ยโอ้โหโอ้ชบแล้วด้านในโอ้โหบีเอลสูเข้ามาแล้วเลือดมิดหลอดครับธนดลปาดเข้ามาและแบทแมนโดนเก็บครับผมโดยตัวของเต๋าอะ
reset จะดีมากแต่ว่า อุ้ย First Blood ฮะโดยเต๋าเอลสูของเขาฮะและไม่เสียมังกรด้วยด้านบนจะมีริกเตอร์ตามมาอีกมังกรตัวนี้น่าจะได้ชัวร์ๆถ้าไม่มีการแย่งจาก
เมื่อกี้
HQ
อ้าวรออยู่ครับรออยู่ครับมับเข้าให้ครับเต๋าจัดการไปครับเอ็นทีลากตัวของเจเจเข้ามาด้านในและโดนเก็บไปเลยทีเดียว
ลากมา 2-0 นะตอนนี้นำมาอยู่ 1,000 โกนาทีที่2กว่าๆเท่านั้นเองแฮกต้องถอยกลับไปฮะ NT ยืนจ้องอยู่จะงัดกลับมาให้ได้เลยฮะ
ต้นเกมมาดีอีกแล้ว
ทำได้สวยฮะในการเล่นมังกรตัวแรก แฮก
ใช่ครับ เหมือนจะมาโซนเฉยๆเนาะ มาโซนรอแถวแถวบ้าฟ้าครับผม
พุ่งเข้ามาเช็คนะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าโดนหมัดของทาง NT สวนกลับไป
ครับผม คือต้องมาช่วยเชเซอร์กันเยอะๆเลยเนาะเท่าที่ดูฮะโอ้โห
อุ้ย เอลซูฮะ
ดู อยู่ยากฮะเชเซอร์
เกมเมื่อกี้ NT เล่นก็ยิงได้อยู่เกมนี้เต๋าก็ได้ first blood เหมือนกัน
ดูจังหวะกันไปครับตรงนี้ฮะ ทั้งสองทีมมันหาจังหวะในการที่จะกดดันกันตลอดเวลาเลยนะโยกไปโยกมาฮะ แล้วเท่าที่ดูอัลฟาเลนน่าจะโฟกัสเชเซอร์ค่อนข้างหนักฮะนี่คือยังไม่ไปเลยนะเนี่ยมาปอมจนป้อมแตกอ่ะ
คือคิดว่านี่เป็นการเล่นที่ถูกแล้วฮะไม่ได้เป็นการโฟกัสเชเซอร์เท่าไหร่แต่เป็นการเล่นรอบๆเต๋าที่ถือเอลสูอยู่เพราะเอลสูเป็นตัวที่ต้นเกมเก่งมากๆทั้งในการโซนในการ
ครับผม
poke และในการยิงป้อม
ใช้เขาให้คุ้มใช่ไหม
ถ้าเกิดมีเพื่อนไปเล่นด้วยเนี่ยเขาจะสร้างความได้เปรียบให้ทีมเยอะมากแต่ถ้าเกิดยืนเหงาๆ1ต่อ1มันทำได้ไม่มากพอ
ครับผมเป็นการสร้างมูลค่า
ถือว่าอัลฟาเลสทำได้สวยมากที่ไปเล่นรอบๆฝั่งของเอลสู
อุ้ย เมื่อกี้โดนหมัด NT เข้าไปฮะยังเกือบจะโดน snipe อีกด้วยครับฮักโดนตอบรัวๆเลยครับผม
แล้วเนี่ยฮะเป็นการปลดล็อกให้กับเอลสูได้เดินไปรอบ map ได้วิ่งขึ้นมาสลับเลนกับริกเตอร์อยู่ที่เลนล่างแล้วฮะตอนนี้ส่วนเอลสูอยู่ด้านบนและจะมาเหลาที่ป้อมบนต่อนั่นเองฮะเป็นการเล่นค่อยๆเก็บทีละป้อมทีละป้อมไปเรื่อยๆซึ่งเป็นสิ่งที่เอลสูถนัดมาก ถือว่าเป็นการเล่นที่ ถูกต้องแล้วฮะกับการหยิบเอลสูมาของอัลฟาเรส
ครับผม ตรงนี้ก็ว่ากันไปครับ คือสเกลอัลฟาเรนโยกค่อนข้างดีนะหมายถึงว่าโยกเลนโยกสลับนู่นนี่ค่อนข้างดีฮะ
อิฟเน็ตยังไปเฝ้าอยู่ฮะที่ด้านบนส่วนเลนกลางก็เน้นเคลียร์กันไปเรื่อยๆฮะทางอัลฟาเรสแล้วก็
ครับ มันจะสลับเลนนะคือให้ตัวของเอลสุขึ้นไปดันข้างบนนะครับ
HQ ใช่ฮะสังเกตดีๆว่า mid lane ของทั้งสองทีมจะไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ จะไปหนักที่เลนข้าง
ทั้งคู่ต้องโยกเนาะต้องโยกตามเกมนะครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนมาแชร์เลเวลแชร์ตังค์ซะบ่อย
ใช่ครับและมังกรตัวนี้ครับ น่าจะเสร็จอัลฟาเรสไปแล้วครับเป็นตัวที่2ฮะ โอ้แล้วกับทีมที่ค่อนข้างแบบหัวมังกรนะ ยังต้องปล่อยอ่ะ
คืออย่างที่เห็นเราได้โชว์สถิติเรื่องของการเก็บมังกร average ต่อเกมมาแล้ว AHQ ทำได้สูงมากเกือบจะ 3.00 ตัวต่อเกม
แต่ในเกมนี้ เหมือนว่าจะระวังตัวอย่างมากฮะ
เกมนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยฮะอัลฟาเลสเก็บไปแล้ว2
ใช่ครับและเนี่ยฮะแวะมาป่วนเฉยๆครับเคสเอน่าจะอยากได้ป้อมบนต่อแหละนะครับพยายามจะให้เคสเอกับเต๋าเนี่ยมาป่วนนะครับผม
เชเซอร์ต้องสลับขึ้นมาอีกรอบนึงฮะ
ฮะ
เพราะว่าสันน่าจะป้องกันการดันป้อมของเต่าได้ยากมากจริงๆ
ตรงกลางก็เหมือนเดิมครับโอ้งัดตัวของฮักมาครับมีจังหวะเซอร์ไพรส์นะครับผม อยากได้ฮักจ่าย flicker สักหน่อยฮะ
ด้านหลังฮะของทางซันจะไม่มีป้อมได้เล่นนะทำให้ริกเตอร์มีโอกาสได้ดันแล้ววิ่ง ได้อย่างง่ายกว่า เลนกลางน่าจะเป็นตัวปัญหาเลยที่ทำให้แฮก
โอ้โหทอร์นาโดสดๆครับผมโอ้โหไม่เอาตายแต่ไล่ให้เจ็บครับผมเพราะเมื่อกี้
ไล่ให้เจ็บเท่านั้นนะ
ไม่ปาดให้ตายอยู่แล้วนะครับ
ต้องการที่จะ poke damage ให้กับเจแจ็คกลับบ้านไปแล้วจะมองขึ้นไปที่ top lane แล้วฮะ จ้องจะเอาป้อมให้ได้หรือเปล่าอิฟเน็ตกับเอลสูยังอยู่ที่ด้านบนฮะ
น่าจะอยากได้มากเนาะ ก็ว่ากันไปครับตอนนี้ฮะสังเกตได้เลยว่าทั้งสองทีมนี่ดูแบบยุ่งมากเลยธุรกิจรัดตัวมากคือแบบ โยกไปโยกมาสับเลนไปสับเลนมาซ้อนไปซ้อนมาครับ
ไม่ค่อยมี
ตามที่เฮโก้บอกเลยนะว่า mid lane สองฝั่งนี่
นี่ฮะ
ยากจนนะ
เทขึ้นไปด้านบนแล้วฮะสำหรับทาง NG
ใช่ครับมาแล้ว
ป้อมจะพังเอาฮะ
โอ้โหต้องโคโนโฟเลยนะครับผมโอ้โหแล้วโอ
โอ้ยแตก
้ แตกหนึ่ง
สวยพี่สวย ล่วงลงไปฮะเต๋ายิงไปเต็มหน้าของเจแจ็คครับผมร่วงลงไปเป็นคิวที่3ของอัลฟาเรส
โอ้โหฮะ โดนรัวมากเลยคือ มันเล่นด้วยระยะนะครับผม
นี่คือความอันตรายของเอลซูฮะ
คือ ครับผม แล้วกลายเป็นว่าตัวอย่างเจจักต้องรับภาระอย่างหนักครับคุณผู้ชมครับในการที่จะเจอแรงกดดันครับจากแถวหน้าของอัลฟาเรสครับ
ได้ป้อมไปแล้วด้วยฮะเริ่มที่จะ เป็นแรงผลักดันสำคัญของอัลฟาเรสในเกมนี้ฮะเอลซูของเต๋ามองไปที่ mid lane ต่อหรือเปล่าค่อยๆเหลาทีละป้อมทีละป้อมไปเรื่อยๆครับแบบนี้
เจอสันครับผมด้านหลังมี HA มารอต้อนครับแต่นั่นคงไม่ใช่ปัญหาครับจะดูมังกรมากกว่านะครับ ไล่ตีหนึ่งเซตครับอันติครับเอาให้เจ็บครับผมโอ้โหเกือบตายครับ
อุ้ย Mark of the Hunter เมื่อกี้ true damage นะเข้าเต็มๆเลย
เมื่อกี้เจตดาวชาโดเหมือนจะแบบไล่กลับบ้านมากกว่านะครับผม
นี่ครับมายิงป้อมอีกแล้วครับเต๋า
ใช่ครับมายิงป้อมแล้วตีเข้าไปครับป้อมเกือบแตกเลยครับเฮียโก้
นี่แหละครับผมความน่ากลัวของเอลสูเหมือนเป็นไวโอเลตแล้วก็มีตัวยิงตอดจากระยะไกลมากๆในตัวด้วย
โอ้โหแล้ววิซ่าดากอนเคดัสตัวที่3ครับไปแล้วฮะ
เหมือนเป็นไวโอเลตที่ไม่ต้องพึ่ง item late game อะฮะ
นั่นสิ โอ้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวของอย่างซิลเนี่ยเป็นตัวที่เก็บ objective ได้ค่อนข้างดีอยู่ไวอยู่นะมันจะไม่ไวนะครับ แต่พอตัวเลยนะฮะโอ้โห
damage มันเยอะเพราะว่าเขาสามารถใช้
โอ้ย
snipe ระยะใกล้ได้ฮะเมื่อกี้โดนไปนัดหนึ่งก็เกือบดิ้นเหมือนกันนะ
ฮักกันได้บอ
ครึ่งหลอดเลยฮะแฮก
โอ้ยฮักบอก เจ็บเหลือเกินฮะคือของค่อนข้างเยอะแล้วนะโบเกสเปียและกับดาบ2เล่มครับผม
กำลังจะขึ้นเป็นเฟลินทูธด้วยฮะดาบแดง
ถ้าได้นี่แถวหน้ายืนกันไม่ได้นะเยโก้ไม่มีใครมายืนบังกระสุนเอลสูแล้วรู้สึกดีนะคนแหละ
แถวหน้าไม่เท่าไหร่แถวหลังเนี่ยเครียดหนักเลยฮะแล้วนี่กำลังจะโดนพังเขาให้โอ้ยเจ็บจี๊ดนะ
แล้ว บังโอ้โห เดี๋ยวมีอีกเม็ดเนี่ยกลับไหมจะกลับไม่กลับ
เอาอีกปะล่ะ
จะกลับไม่กลับ จะกลับไม่กลับ นั่นแหละเรียบร้อยครับ
ต้องกลับไปฮะแล้วปล่อยให้กับทางอัลฟาเรสเก็บป้อมที่3ของทีมเขาแล้วตั้งแต่8นาทีครึ่งแล้วยังใส่ต่อมาร์คดิฮันเตอร์ชาโดวิ่งไล่ซันนะตรงนี้
เอาและด้านหลังทีมงานมารับครับบอกไปไหนฟิกเกอร์มาเต่าและยิงและยิงระยะเผาขนไหมไม่เผาขนครับไม่หิวข้าวครับผม
โอ้จังหวะเมื่อกี้ flicker สวยมากครับซันข้าม branching out ของทาง KSSA พอดีเลย
สวยมาก เพราะถ้าไม่คาบเนี่ยนะครับ
เมื่อกี้ไม่ข้ามตายชัวร์ฮะ
ใช่ฮะ โอ้ฉายาพี่เต๋ามือปืนฮะมาแล้วตอนนี้ เราวิ่งตามมารอตัดป่าครับผมเป็นแบทแมนครับที่อยู่แถวนั้นครับผม
เล่นไม่ออกเลยฮะแบทแมนของรัชในเกมนี้
แล้วประเด็นคือแบทแมนเนี่ยถ้าไม่เล่นตามเกมเนี่ยจะกลายเป็นแซดแมนนะฮะ
เศร้าจัด
จะเศร้าครับผมและโอ้ย
โอ้
damage ชาโดก็แรงจังอะโอ้โหแต่ว่าต้องยอมถอยครับ
โอ้ยแต่ลึกไปหรือเปล่า
retaliate มาใช้ครบแล้วนะครับไม่น่าจะมีแล้วหรือเปล่า
ยังดีนะเมื่อกี้ Retaliate จังหวะที่ Blinding Light ของแฮกปลิวมาพอดีฮะทำให้ไม่โดน stun แล้วเอาตัวรอดออกมาได้ อัลฟาเรสฮะจังหวะเหมือนจะผลีพลามนิดนึงฮะ แต่ว่ายังเอาตัวรอดออกมาได้
โอ้โห นี่คือจะเอาป้อมนะครับโอ้แล้วต่อยปั๊บเข้าให้ครับผมเข้าหน้าเลยครับ
โอ้
แล้วเอลสูตามมาครับจะกดดันหน่อยฮักตามไปหนึ่งคนครับผมแต่ว่าแบทแมนไม่สามารถเข้าไปได้ครับผม
NT เมื่อกี้ฮะ Rising Fist แล้วก็ Flicker ไปอ้อมหลังแล้วเก็บไปอีกตัวหนึ่งฮะข้างล่างเป็นสันที่ตายไปด้านบนบวกกันไหม
โอ้โหเหมือนก็คือซันแกต้องยอมแลกอ่ะ ยอมแลกป้อมกับชีวิตครับดึงมาได้2คนฮะเนี่ย
แต่ตรงนี้เต่าก็ตายเหมือนกันนะ น่าจะเป็นรัชที่พุ่งเข้าไปเก็บ
ครับผม
แลกกันไป1-1ฮะถ้าไม่นับเจแจ็คที่ตายไปก่อนหน้านี้แล้ว
ต้นเกมค่อนข้างดีนะเงินค่อยๆฉีกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ จนมาถึงกลางเกมเนาะ
10 นาทีเป๊ะฮะตอนนี้
เริ่มกลางเกมแล้วครับ10 นาที
การเงินของอัลฟาเรสนำอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวฮะ
ในช่วง10 นาทีเนาะถือว่าเยอะอยู่
กำลังจะ 30,000 โกเข้าไปแล้วห่างกันอยู่ที่ประมาณ 4,500 โก
ครับผม ดึงจังหวะกันมาครับปิ๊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 บไอตัวนี้ไม่เอาครับผมนี่
โอ้โห
คือแล้วกลายเป็นตอนนี้แบทแมนเป็นหน่วยแบบเป็นแมวมองอย่างเดียวนะแต่ว่ายังเข้าไปทำอะไรตรงๆไม่ค่อยได้ฮะ
กดเอาติ damage ไม่ค่อยเยอะด้วยฮะเงินค่อนข้างที่จะจนทีเดียว
เป็นข้อเสียของแบทแมนด้วยนะคือยิ่งถ้าจมแล้วด้วย damage เขาจะโหวงไปเลยนะฮะ แล้วนี่ฮะตัวที่4ครับผม
ไปเก็บมาตอนไหนฮะ Abyssal Dragon Kratos ตัวนี้เป็นตัว Enrage นะฮะมี Dark Blessing ด้วย
ซึ่งก็อยู่ในมือของ First One ฮะ
มองไม่ทันเลยฮะเมื่อกี้อยู่ๆก็เซอร์ไพรส์เก็บไปได้ AHQ ฮะจะรับมือยังไง Alpha Red เกมนี้มาดีเหลือเกินฮะ First One ถืออยู่อะ Dark Blessing
ใช่ครับโอ้ stun 2ตัวสวยมากโคโลโฟครับโอ้โห First One เจ็บอยู่พอสมควรครับโซสตอมแบชครับออกมาตรงกลางมี NT ครับแต่ว่ายังถอยไปได้อยู่ครับจากการเข้ามาของรัชฮะ
First One จะ เอาให้ได้ฮะ
First One จะเอาครับจะเอาปาดทอร์นาโดมาตับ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 แล้วต้องถอยมาครับเป็นกับดักครับแต่ว่าด้านหลังครับมีชาโดเข้ามาจังหวะ2ครับบังกันนะฮะเวงขึ้นมาด้านหลังครับและปาดตัวของซันเป็นศพคาย่าเลยครับผม
ตายไปอีกตัวหนึ่งฮะทาง AHQ สัน อัลฟาเรสเกมนี้มาดีจริงๆฮะ KSA โดนรุมอยู่ตรงนี้4คนแต่ไถออกมาด้วย Redwood Rush สบายสบายฮะเอาตัวรอดออกมาได้อีกครั้งหนึ่ง
นะตามสไตล์ของทางอิฟเน็ตนะครับผมดูแลตัวเองได้ครับ
ใจถึงพึ่งได้ฮะ KSA 6-1 kill ว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่นาทีที่ 12 AHQ ยังไม่กระเตื้องฮะอัลฟาเรสดูดีกว่ามากเลยใช้ Dark Blessing ไปแล้วอย่างว่องไวฮะ First One ปอมล่าง
จะเอาครับผมและมีการส่งลัดไปโซนครับโอ้โหเดี๋ยวจะเรียนมาก่อนครับแต่ว่าใจเย็นนะคือปล่อยก็ได้ก็ปล่อยไปฮะ ว่าเวฟหมดนะครับผมโดนทาง SQ เคลียร์ไป 3ประมาณ 37,000 นะฮะที่นำไปกับ SQ คือมันถีบออกไปเรื่อยๆนี่สิปัญหา
เงินห่างกันอยู่เกือบๆจะ
นะครับ
7,000 แล้วตอนนี้
ใช่ครับ โอ้โหกลายเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับ SQ เท่าไหร่ฮะเกมนี้ ไม่ใช่เกมที่ง่ายครับ
ต้องชมจริงๆนะคือการเล่นของ Alpha Red ในช่วงต้นเกมแต่ KSA ตรงนี้
นะครับแล้ว KSA ครับ รับไว้เยอะมากครับเอลสูตามมาหนึ่งนัดใส่เจแจ็คครับเดนเจอร์เรียเปิดมาก่อนเลยครับผมยืนมาแล้วด้านซ้ายครับมีอุ้ยฮักครับวิ่งเข้าหาเต๋าครับโดนไปครึ่งหลอดนะครับแต่ยังไม่ตายฮะ
แล้วมี vision ด้วยนะปากเข้าไปที่รัสเต็มๆหนึ่งหลอดเข้าไปฟิงเกอร์
ใช่แล้วมีอีกดอกครับโอ้หายไปเลยครับโดนก็ไปอีกหนึ่งดอกด้านหลังครับเชสเซอร์โดนเก็บต่อ โอ้โหอัลฟาเรสมาแล้วฮะเกมนี้
เก็บไป2ตัวเมื่อกี้ SQ เดินอยู่ในป่านึกว่าไม่มีใครเห็นแต่ว่าพี่แกไปเหยียบมาเสาสัญญาณของเต๋าเห็นชัดๆเลยฮะ
ตาเอฮะ
1080p High Definition นะโดนไปเต็มๆให้ SQ แล้วตรงนี้กลายเป็นว่าเต๋าไม่มี vision ด้านขวา
ว้าว จังหวะ เซอร์ไพรส์ครับผมแต่ว่าตรงนี้ครับถ่ายได้สวยมากฮะแล้ววิ่งเข้าไปเก็บ2ตัว
ชาโดฮะกับ double kill และเป็น10-2 kill ตรงนี้มีคนเดียวเท่านั้นนะสำหรับสัตว์ที่จะกันบ้านจะกันยังไงดี1-4ไม่รู้จะเอายังไงล่ะฮะกำลังจะตีถึงบ้านแล้วได้ป้อมในแล้วก็ถอยกลับมาฮะอัลฟาเรส
เอาละครับจังหวะนี้กองเชียร์อัลฟาต้องมาแล้วล่ะฮะ
ใจมาไหม ดัสเลเยอร์ยังอยู่นะตรงนี้ จะเดินไปเก็บหรือเปล่า
แต่ เอาจริงเกมนี้มีโอกาสเป็นเกมสูงมากนะถ้าเกิดอัลฟาไม่พลาดฮะน่าจะเก็บแต้มนี้ได้อยู่แต่เกมมันยังไม่จบนะ
เงินห่าง มากๆด้วยฮะ
โอกาสค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็จะประมาทไม่ได้
จะ 10,000แล้วอะตอนนี้
ใช่ประเด็นคือเงินมันไม่หยุดห่างนี่ดินะครับผม
แล้วตัวของ AHQ ไม่ใช่ตัวประเภทที่จะ comeback เก่งอะไรมากมายซะขนาดนั้นด้วยฮะ
ใช่ครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจมนะฮะถ้าเกิดว่าทำเกมไม่ค่อยได้นะครับ ดึง scale late มาก็ ถ้าเทียบกับฝั่งนู้นก็คนละเรื่องเลยนะครับผม
ดูเหมือนว่าทางเอลสูของเกมนี้ที่เต๋าได้
ปวดเหลือเกินอ่ะ
ทางอัลฟาเรสจะดูเข้าใจการเล่นกับเอลสูเลนข้างมากกว่าเลนกลาง
จริง
สร้างโอกาสได้เยอะมากกว่าและที่สำคัญคือการเอาป้อมในช่วงต้นเกม
ครับผม คือเอลโซอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมว่าคนเนี่ยชอบมองจุดเด่นมันแค่การ snipe แต่ของขายของมันอีกอย่างหนึ่งอ่ะอย่างที่เฮียก็อธิบายครับคือการทุบตึก
ถูกต้องฮะระยะไกลปลอดภัยและที่สำคัญโคตรแรงเลยฮะ
แรงมาก
เหมือนมีไวโอเลตตั้งแต่เลเวล2อะ
ใช่ใช่ แล้วเขาใช้แบบ ความเป็นตรงนั้นอ่ะให้เกมได้เปรียบได้ดีมากฮะเกมนี้
แต่ว่าทั้งหมดจะไม่มีประโยชน์ถ้าเอาไปจบเกมไม่ได้ฮะอัลฟาเรสนำอยู่ประมาณ
ใช่
10,000 โกฮะและจะต้องใช้ความได้เปรียบตรงนี้
โอ้แล้วมีคนโดนลงมาเป็นซันครับที่โดนโฟกัสอีกครั้งหนึ่งฮะ
030นะซันเกมนี้เล่นไม่ได้เลยอะ
โอ้โหคือโฟกัสหนักมากครับแล้ว damage ของเอลสูนี่เจ็บเหลือเกินครับ KSA ยืนโซเลยครับให้3คนนี้ออกไปจากป่าฮะเรดบอลเซอร์ถูกเรียกกลับมาแล้วครับผม
AHQ Rush ฮะ
นะหาจังหวะแล้วอุ้ย
ทำ damage ใส่ KSA ไม่ลดเลย
ต้องอัดพรีเบิลออกไปครับตัวนี้แล้วเดรกครับ เลี้ยงอยู่เลยครับเอลสูก็ยิงต่อโอ้โหโดนคำบับลัชไปหนึ่งดอกฮะ เอาละฮะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับรอกดดันต่อครับผม หลบเยื้องๆซ้ายมาแล้วโดนเดรกบอลเดสเตอร์ถุยเรื่อยๆครับ
ระหว่างนั้นเลนกลางก็จะเป็นชาโดว์ที่ตีป้อมฟรีอยู่ฮะ
เป็นชาโดกับเฟิร์สวันครับผมที่กำลังจะดัน wave กลางครับเรียบร้อยป้อมตรงกลางเหมือนจะแตกไปแล้วด้วยครับผมเอาละครับวิ่งขึ้นมาข้างบนต่อครับอัลฟาเรสกำลังจะจบเกมนี้ให้ได้ฮะ
สองป้อมสุดท้ายฮะ โคโนโฟไปแล้วด้วย
ใช่ครับโคโนโฟเลี้ยงไปตรงนี้ครับผมและเดรกบอลเดสเตอร์ครับหมดแล้วครับผมตายฮะ
wave ล่างเข้าแต่ว่า AHQ ไปกันได้สบายๆฮะอัลฟาเลสตรงนี้ มองไปที่ Abyssal Dragon Kratos ตัวใหญ่อีกหรือเปล่า ค่อยๆเก็บทีละ objective ทีละป้อมฮะใจเย็นมากจริงๆ
โอ้โหและตอนนี้
แต่บางครั้งใจเย็นเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีฮะ
แต่อัลฟาเรสนี่แบบค่อยๆเก็บ objective นะคือแบบเลาะๆไปทีละอย่างสองอย่างครับ เพื่อจะจบเกมนี้ให้อย่างปลอดภัยที่สุดฮะ
เน้น safe ไว้ก่อนนะ safety first
เพราะตอนนี้เขานำค่อนข้างเยอะมากไงเลยทำได้นะครับผม และเรียบร้อยครับ Abyssal Dragon Enrage ครับผม
เป็นDark Blessing ของเต๋าฮะไม่ใช่ First One แล้วในครั้งนี้
คืออย่างน้อยๆคือถ้าเกิดตัวล้วงก็คือมีจังหวะ2เพราะเต่าเป็นตัวปัญหาของ HQ มากๆก็น่าจะเหมาะสมด้วยการเป็นคนถือ buff นะครับ
จังหวะการปิดบ้านตรงนี้ก็มีทั้งตัวแท้งมีทั้งตัวยิงป้อมด้วยเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะครบทีเดียวฮะอัลฟาเรส
แล้วเป็น Dark Blessing บวกเกาะเกิดครับ Ancestral Glory ฮะ คือเยอะมากอ่ะคือ
คำถาม ตอนนี้
ปัญหาจริงๆเลยนะ เอลสูเนี่ย
ค่อนข้างที่จะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะมากในเกมนี้เต๋า
คือเวลาเอลสู snowball สิ่งที่น่ากลัวมากเลยอย่างนึงคือข้อมูลที่ให้เพื่อนด้วยนะ
ใช่ฮะ คือเขาไม่ได้ snowball ในลักษณะที่แบบเอ้ยเขาฆ่าเยอะเขาเกิดเขาทำ damage นู่นนี่แต่ว่าเป็นการที่เขาสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากจนทีมเอาไปเล่นได้สบายๆ
เขายึด
จนเกมมันไหลฮะ
โอ้และว่ากันไปครับตรงนี้ฮะ กะจะปิดป้อมนี้ฮะแต่ว่าถ้าจะเข้าต้องอุ้ยเจแจ็คเอาหน้ามารับกระสุนครับโคโนโฟไปก่อนหนึ่งดอกกลางวงให้ออกมาจากหญ้าครับผมและยิงอัดเข้าไปหน้าเชเซอร์ครับโอ้โหแรงจริงๆครับเอลสูและนี่อีกหนึ่งดอกครับโอ้ยเฉียดหน้าฮักไปฮะ
โบะ
ค่อยๆหาจังหวะต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับเอลสูฮะใช่
ตรงกลางฮะสั นไปเคลียร์ creep ฮะ
ไปตัด wave ครับผมไปตัด
จะโดนปิดไหม
กำลังอ้อมนะทันไหมเหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าครับไปแล้ว
รอดตัวไปได้ฮะเคลียร์ไปรอดไปได้อีกหนึ่ง wave ฮะตรงนี้ถือว่าเล่นฉลาดมากครับสำหรับสัน
ครับผม
เป็นจังหวะที่อัลฟาเรสไม่ได้กัก creep ที่เลนกลางเอาไว้ฮะ อาจจะ ชะล่าใจไปหน่อยฮะ
โอ้
อุ้ยอัดไปที่เชสเตอร์
ครับอัดเชเซอร์ไปหนึ่งทีแล้วเดนเจอร์เลียมกระตุก stun กึกครับผมโอ้โห วิ่งกลับบ้านรัวๆเลยครับเชเซอร์แต่พยายามจะ wave clear ได้ซึ่งทำได้ดีมากครับสำหรับ AHQ ครับในการยื้อเวลาเกมนี้ไว้ให้นานที่สุดฮะ
เพิ่งใช้ Chrono Flow ไปฮะเจแจ็คและ creep กลางกำลังจะเข้า เต่าเลือดไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้ ยังเจาะไม่ลงนะฮะสำหรับทางอัลฟาเรส
ใช่
ไม่มีโอกาสเข้าไปตีป้อมเลย
ถ้าใจ safe สุดคืออาจจะต้องรอเดรกตัวหน้า
การป้อมได้ดีมากครับ
นะครับ
AHQ
ใช่ โอ้แล้วยิงอัดใส่เชเซอร์รัวๆครับอัดใส่ซัดไปหนึ่งทีครับเดนเจอร์เรียมยืนโซนไปครับผมแต่เต๋าโดนจับด้วยครับโซนสแปดออกมาได้ครับมีจังหวะหวาดเสียวกันบ้าง
ดาวเกรซิ่งหมดแล้วแล้วเอ็นทีตายเลยฮะโดนแฮกเก็บไปได้ปิดบ้านไม่ลงแล้วโดนเคาน์เตอร์อย่างนี้เป็นปัญหาซะแล้วฮะ11-3
โอ้
kill เพิ่งจะกระเตื้องมา1 kill เท่านั้นแต่ HQ ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆอะ
โอ้โหฮะ คือเขากันบ้านดี จริงๆครับด้วยการเป็นอลิสกับลิเลน่าด้วยนะ
เป็นทีมที่ใจเย็นแล้วก็มีระเบียบสูงมากครับไม่ผลีผลามจะเข้าไปพยายามหา fight เพื่อจะพลิกเกมแบบทางลัด
ก็ว่าไปครับเห็นข้อมูลเคส A ครับเอาสักหน่อยครับผมนะตัวนี้คงเฮฟวี่เวทมากครับตายไม่ง่ายๆแน่ๆฮะ กดดันเล็กน้อยครับเริ่มไม่เยอะไม่น้อยแล้วแหละเต๋าโดนจับครับผมโอ้โหอันนี้ออกมาครับแต่ซานวิ่งเข้ามาเหมือนจะเอาครับแต่จะเรียมยืนโซนไว้ก่อนจาก KSA
สันรอเดดเอมเบรสไหมยังไม่ใช้ฮะไม่รู้จะใช้ใส่ใครดีใส่อิฟเน็ตน่าจะยากหน่อยด้านบนยังไงฮะซันรัชกำลังโดนไล่ฆ่า
ตัว มีคนเข้ามาครับเอารัดโดนไล่จับครับแล้วรัชตายครับผมชาโดตามไปเก็บได้กับตัวนี้แล้วยังไงต่อครับด้านในชาโดโดนเก็บไปครับแต่ว่ามีเกาะเกิดครับแล้วออกกระสุนไปโดนแจนแจ็คแล้วธนดลปาดเข้ามาเชซ่ากำลังจะโดน
มีก็เกิด
damage เต็มๆและวิ่งออกไปไม่ได้หักอยู่ด้านในครับตะปบหน้าแคเซไปก็จริงครับแต่ว่าเฟิร์สวันนี่ไงล่ะเกาะแดงขึ้นมาครับและด้านซ้ายตามมาชาโดวิ่งล้วงใส่ฮักแล้วพยายามจะหนีแต่ว่าจังหวะนี้เสียบใส่ล่ะ
อูลิทเลีย โอ้โหสวยจริงๆครับชาโดไฟนี้กลายเป็น HQ โดนเก็บ S ไปฮะตายหมด5ตัวเลยอัลฟาเรสได้โอกาสบุกคืนแล้วฮะไม่มีคนกันบ้านแม้แต่คนเดียวคนที่จะเกิดมาคนที่เร็วที่สุดคือรัชคือ20วินาทีตรงนี้เท่านั้นนะมี
เฮ้ย
First One มี Shadow และมี NT จะจบได้หรือเปล่าฮะตรงนี้
โอกาสปิดเกมหรือเปล่าครับตรงนี้อีก10วินาทีที่รัชกำลังจะเกิดใหม่ฮะ
มีครีมมาด้วยอย่างนี้จบชัวร์ๆฮะ5วินาทีรัชไม่ทันแล้วครับผมอัลฟาเลสตีบ้านและจบเกมจับไปทำได้สำเร็จนะกลับมาเป็นตีเสมอกัน1-1ฮะ
3 2 1 โอ้โห มาจนได้ครับ สำหรับแต้มแรกครับของอัลฟาเรสฮะ ความพยายามที่มีอยู่ในตอนนี้ ยังทิ้งวางไปไว้ไม่ได้ฮะ
ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่ง
จัดไป5เกมจับ
พรุ่งนี้ก็ใช้ภาษามือภาคแล้วกันเนาะ
<laughs> แต่ว่า AHQ ในเกมนี้ข้อผิดพลาดคืออะไรครับเฮโก้
จุดหลักเลยฮะคือ 1